ขอบคุณนะ ที่ทำให้พี่รู้ว่า พี่ตัดสินใจไม่ผิด ศุกร์หน้าว่างไหม
ทำไมหรอ
พอดีว่าพี่จัดปาร์ตี้วันเกิดวันนั้นเนี่ยจะมีนักลงทุนที่เขาเก่งๆแล้วก็มีชื่อเสียงมาเต็มเลย ถ้าเธออยากได้ connection เนี่ยก็ควรมานะ แล้วก็ พากรมาด้วยสิ
งั้น เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะ ช่วงนี้กรเขายุ่งๆอ่ะ <laughs> แค่เวลาจะเดทกันอ่ะยังไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
ขอบคุณนะ ที่ทำให้พี่รู้ว่า พี่ตัดสินใจไม่ผิด
อะไร
ตอนแรกพี่สงสัยมาตลอดว่า พี่ตัดสินใจถูกหรือผิดที่พี่ไปกับแม่ แต่พอเห็นสภาพเธอที่ต้องมานั่งแต่งเรื่องโกหกวันนี้แล้วเนี่ย ทำให้พี่รู้เลยว่า พี่เลือกถูก
หมายความว่าไง
เธอดูสภาพเธอตอนนี้สิ เธอยังมีหน้ามาโกหกว่าตัวเองกำลังทำสตาร์ทอัพกับแฟนที่ไม่มีตัวตนด้วยซ้ำมั้ง พี่เห็นพี่ก็รู้แล้ว ว่าเธอยังเกาะหญ้ากินไปวันๆรับจ็อบทำงานพาร์ทไทม์หรือยังมากที่สุดเนี่ย ก็น่าจะเป็นพนักงานประจำเงินเดือนไม่กี่บาท ตอนนี้พี่ไม่สงสัยในทางเลือกของตัวเองแล้ว พี่คิดถูกจริง ที่ตอนนั้นพี่ทิ้งเธอกับพ่อไป ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยถ้ารถชนขึ้นมาจะทำยังไง
งานจากที่ไหนบอกเวลาและสถานที่มา ฉันจะไปกับกร